โอ้ยอะไรนะ ดีใจมากเลยอ่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับวันนี้ต้องยินดีกับที่นี่ด้วย Digital Gateway นะครบรอบกี่ปีนะ2 ปีแล้วใช่ไหมอ๋อ2 ขวบแล้ว2 ขวบแล้วอายุเท่าเราเลยนะฮะก็เข้าวงการมาประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วก็ มีสาวๆแก่ไม่
ยังไม่แก่ไม่ด้วย
ติดต่อให้ตามมานะครับผมวันนี้นะถ้าเกิดใครอยู่ข้างนอกหรือว่าเกิดใครนะครับผมอยากฟังเพลงชิลๆนะครับผมก็เข้ามาฟังที่นี่ได้วันนี้เนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยเพราะว่าวันนี้เราจะมาบรรเลงอูคูเลเล่พร้อมกับร้องเพลงไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวอดใจรอไว้ก่อนตอนนี้น้องยังไม่ตื่นเดี๋ยวผมรอผมปลุกน้องดรีมอูคูเลเล่ขึ้นมาก่อนแล้วผมจะมาร้องเพลงกับเขาแต่ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ครับเพลงประกอบละครเรื่องคนเถื่อน เคยฟังกันบ้างหรือเปล่า ไม่เคยนะ อ๋อเคยดีมากจ้ะงั้นสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับผมวันนี้เดี๋ยวร้องให้ฟังก็มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับช่วยฟังให้เพราะหน่อยนะฮะครับผมไปฟังเลยดีกว่าครับ
ไปต่อปะ ไป
มีเหตุผลมากมายในหัวที่ไม่กลัวไม่กล้าจะบอกไป ก็ไม่รู้ว่าเธอจะฟังไหมก็จะเข้าใจและรับไว้ถ้าได้รู้ ดีเสียกว่า ถ้าหากความรู้สึก นั้นส่งให้กัน แบบไม่เปิดเผยตัว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักทั้งหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้น ไม่ต้องสนใจ หรอกแค่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ ก็จะถอยมายืนอยู่ตรงนี้โอบความหวังดีที่ฉันนั้นเก็บไว้ ก็แค่หวังให้เธอสุขใจ มันไม่สำคัญถ้าใครจะไม่รู้ ดีเสียกว่า ถ้าหากความรู้สึก นั้นส่งให้ใครและไม่เปิดเผยตัว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักทั้งหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้น ไม่ต้องสงสัยหรอกแค่เธอ รับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ จากคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้นไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอ รับไปจากฉัน จากคนหนึ่งคนที่รักทั้งหมดหัวใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้นไม่ต้องสงสัย หรอกแค่เธอ รับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ Yeah. สุขใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับอยากจะแทบลงไปกราบแทบตักเลยทีเดียวนะฮะ เอาจะกรี๊ดทำไมเล่า พูดอะไรก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอ๋อดีมากอีกหน่อยฟันยื่นเป็นม้าแล้วนะหน้าม้าได้เลยนะ